คุณผู้ชมคะมาตามกันต่อนะคะกับเรื่องราวของครูไพบูลย์แสงเดือนแล้วก็อดีตภรรยาอย่างสาวเอ๋มิรานะคะซึ่งก็เป็นที่รู้กันดีก่อนหน้านี้ว่าทั้งคู่ก็มีประเด็นกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงดูบุตรนั่นเองซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนี้ก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะจนว่านี่เลยค่ะทางด้านของสาวเอ๋มิราเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งถึงเรื่องของการเลี้ยงดูบุตรนะคะซึ่งทางด้านของสาวเอ๋มิราเธอก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความค่ะผ่านทาง Facebook ส่วนตัวซึ่งก็มีข้อความที่บอกว่าค่าเลี้ยงดูบุตรยังไม่มีการจ่ายแม้แต่บาทเดียวผ่านมาปีกว่าแล้วเราไม่ทวงเพราะคิดว่าคุณจะมีความรับผิดชอบมากกว่านี้เราเลี้ยงลูกได้แต่มันคือสิทธิ์ที่ลูกควรจะได้รับไม่อยากบอกว่าไม่จ่ายก็ไม่ต้องมายุ่งเพราะนั่นก็คือลูกคุณสุดท้ายหากเลือกได้อย่าไปเป็นพ่อใครอีกเลยนะซึ่งหลังจากที่ทางด้านของสาวเอ๋มิราได้มีการออกมาเคลื่อนไหวโพสต์แบบนี้แล้วนะคะในเวลาต่อมาทางด้านของครูไพบูลย์แสงเดือนก็ได้มีการออกมาชี้แจงถึงเรื่องค่าดูแลบุตรซึ่งทางด้านของครูไพบูลย์นะคะก็ได้มีข้อความที่บอกว่าผมเคยชี้แจงไปแล้วนะครับเรื่องค่าเลี้ยงดูบุตรจนตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เลขบัญชีที่ผมจะโอนให้ลูกเพราะเรานัดกันเปิดบัญชีมา2รอบแล้วแต่เขาก็ไม่มาเปิดสักทีแต่ถ้าเขาเปิดให้ลูกแล้วส่งเลขบัญชีมาเลยผมพร้อมโอนให้และโอนเผื่อไว้ให้ด้วยครับพอเถอะครับกับวิธีการแบบนี้ต่างคนต่างอยู่ต่างทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีนะครับขอร้องล่ะครับแล้วก็ยังมีอีกด้วยนะคะที่บอกว่าขอใช้พื้นที่ส่วนตัวชี้แจงนะครับความจริงแล้วล่าสุดที่ขึ้นศาลด้วยกันทุกฝ่ายชัดเจนว่าค่าเลี้ยงดูคุณพูดเองว่าไม่อยากได้ไม่ต้องให้แต่สิ่งที่ลูกสมควรได้เราสองคนก็เห็นต้องตรงกันว่าจะให้ผมเก็บเงินไว้ให้ลูกในเดือนละ 10,000 บาทโดยเปิดบัญชีที่ลูกสามารถถอนออกมาได้เมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์แล้วทุกฝ่ายก็ตกลงตามนั้นพร้อมกับมีแฮชแท็กด้วยนะคะที่บอกว่าผมเคยโพสต์ชี้แจงแล้วด้านล่างแล้วก็ยังมีข้อความต่อมาด้วยนะคะบอกว่าก่อนออกจากศาลผมจะพากันไปเปิดบัญชีที่จังหวัดเลยก็บอกว่าไม่พร้อมเรื่องเอกสารลูกไม่ได้เอาบัตรประชาชนมาขอเลื่อนวันเปิดบัญชีออกไปก็เลยนัดวันใหม่เพื่อไปเปิดบัญชีตามที่ตกลงกันที่เซ็นทรัลขอนแก่นอีกครั้งพอถึงวันนัดผมก็ไปนั่งรออยู่หน้าธนาคารหลายชั่วโมงติดต่อกลับมาบอกบัตรประชาชนลูกหายต้องทำใหม่หลังจากนั้นก็ทำเอาเอกสารไปทำใหม่ไม่เคยติดต่อกลับมาว่าทำเอกสารเสร็จแล้วหรือไม่และหายไปเลยอย่างน้อยๆทำเอกสารลูกเสร็จแล้วก็บอกผมสักนิดก็ได้ว่าพร้อมแล้วอยู่ๆมาโพสต์แบบนี้ผมก็เริ่มสงสัยแล้วว่าจริงๆแล้วต้องการอะไรกันแน่พอเถอะครับจบสักทีเอาเลขบัญชีลูกให้ผมด้วยขอบคุณครับคุณผู้ชมคะสรุปง่ายๆจากสิ่งที่ครูไพบูลย์ชี้แจงมาก็คือ1เนี่ยตอนไปขึ้นศาลแม่ของลูกบอกไม่เอาเงินค่าเลี้ยงดู ไม่อยากได้ไม่ต้องให้ส่วนข้อที่2ก็คือแต่เห็นด้วยกันคือจะฝากออมให้ลูกเดือนละ 10,000 บาทจนครบ 20 ปีถึงจะเบิกถอนได้ในส่วนของข้อที่3ก็คือว่าไม่มีเลขบัญชีลูกไม่รู้ว่าเปิดอย่างเนื่องจากจะไปเปิดด้วยกันแต่ไม่สำเร็จส่วนข้อที่4ข้อสุดท้ายนะคะก็คือว่าฝั่งคุณแม่ต้องส่งเลขบัญชีลูกมาคุณพ่อจะได้โอนเราเข้าใจแบบนี้ซึ่งทางด้านของครูไพบูลย์เองก็ได้มีการเข้ามาตอบกลับนะคะบอกว่าถูกต้องครับแค่นี้ก็จบแยกย้ายครับซึ่งคุณผู้ชมคะหลังจากที่ว่าทางด้านของครูไพบูลย์แสงเดือนได้มีการออกมาโพสต์ชี้แจงถึงเรื่องราวการเลี้ยงดูบุตรแบบนั้นแล้วต่อมานะคะทางด้านของสาวเอ๋มิราเองก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวของเธออีกครั้งโดยเอ๋มิราก็บอกนะคะว่าในศาลคุณไม่ประสงค์จ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรมาโดยตลอดคุณบอกว่าผมไม่เอาลูกไม่เอาอะไรทั้งนั้นขอแค่ไม่ได้จ่ายเงินและไม่อยากแพ้คดีพร้อมกับมีวงเล็บนะคะที่บอกว่าพูดต่อหน้าลูกแล้วก็มีข้อความต่อค่ะคุณผู้ชมบอกว่าแค่คำพูดนี้มันก็แย่มากพอแล้วแต่สุดท้ายศาลตัดสินเห็นสมควรว่าพ่อควรได้รับผิดชอบในส่วนนี้เราถามจะจ่ายอย่างไรคุณให้ทนายเดินมาบอกเราว่าคุณไม่มีเงินจ่ายขอแบ่งจ่ายเดือนละ 10,000 บาทและลูกจะถอนได้เมื่ออายุครบ 20 ปีเท่านั้นเราก็ตกลงก็แล้วแต่จิตสำนึกมีแค่ไหนก็ทำแค่นั้นแต่จนป่านนี้คุณไม่โอนแม้แต่บาทเดียวแถว่าฉันไม่เปิดบัญชีให้ลูกความจริงมึงบอกต้องรอมึงมาเปิดบัญชีร่วมย่านแต่กูเอาเงินไปใช้ที่ผ่านมาเวลามีคนถามมึงบอกว่าส่งเสียลูกตลอดพอโดนแฉความจริงก็สร้างเรื่องแถต่อละอายใจแทนไม่จ่ายก็ไม่ต้องไปบอกคนอื่นว่าจ่ายบอกไปเลยว่าผมไม่มีสมองผมคิดไม่ได้ยังจะดูดีกว่าแต่ไม่ดูจะดีกว่าซึ่งก็เป็นว่าคุณผู้ชมคะหลังจากนี้เราก็ต้องมารอรุ้นรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าเรื่องราวดังกล่าวของครูไพบูลย์แสงเดือนแล้วก็อดีตภรรยาอย่างสาวเอ๋มิราเนี่ยจะจบลงยังไงเพราะว่าเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่ายืดเยื้อกันมานานเอามากๆหลังจากนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ